สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้ก็จะมีในส่วนของผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นครีมกันแดดค่ะนะคะ มาแนะนำกันนะคะสำหรับใครที่บอกว่ามีผิวหน้าเนี่ยนะคะที่ต้องออกแดดบ่อยเพราะว่า UV อาจจะทำร้ายผิวหน้าของคุณได้ค่ะ วันนี้กับ BBCare ค่ะนะคะ เป็น BB นะคะ Care UV Sin Extra นะคะ Light Sunscreen SPF 50 PA บวกบวกบวกค่ะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยนะคะช่วยดูแลในเรื่องของผิวหน้าเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากเขาจะมีในส่วนของสารกันแดดแล้วนะคะที่ผสมในส่วนของสารกันแดดทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยนะคะป้องกันจากแสงแดดเขาก็ยังมีส่วนช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสจุดด่างดำนะคะความหมองคล้ำต่างๆเลย ด้วยส่วนผสมนะคะของนี่เลยค่ะเบอร์รี่ 5 ชนิดแอปเปิลและวิตามินอ e ค่ะนะคะแล้วก็ช่วยฟื้นฟูบำรุงผิวนะคะแล้วก็ในเรื่องของการชะลอนะคะริ้วรอยหรือว่าความแก่ก่อนวัยนั่นเองค่ะนะคะและที่สำคัญค่ะนะคะนี่เลยหลอดใหญ่มากๆนะคะ1กล่องก็มีปริมาณถึง 30 กรัมด้วยกันหน้าตาเขาเมื่อเปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะนะคะเนื้อของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบเนื้อมูสนะคะเกลี่ยง่ายรับรองค่ะว่านะคะเบาบางผิวหน้ามากๆนะคะเดี๋ยวจะลองให้ดูนะคะบีบออกมาก็จะเป็นแบบนี้นี่เนื้อจะเป็นเนื้อมูสนะคะ น้องGimHongแต่งไปแล้วแหละติดทนนานมากเดี๋ยวจะลองเทสกับหลังมือให้ดูนะคะนี่เลยพอทาลงไปนี่นะคะเนื้อของเขาเนี่ยเกลี่ยง่ายมากๆนะคะดูเลย นะคะเพิ่มความกระจ่างใสนะคะให้กับใบหน้าของเราอีกด้วยค่ะนะคะบอกเลยไม่เหนียวเหนอะหนะแน่นอนใครที่บอกว่าเอ๊ะเวลาซื้อผลิตภัณฑ์กันแดดแล้วเนี่ยชอบเหนียวเหนอะหนะนะคะหรือว่าระหว่างวันเนี่ยมันเยิ้มตัวนี้ต้องบอกเลยค่ะว่านะคะดีจริงๆแล้วก็ไม่มันเยิ้มระหว่างวันแล้วก็สามารถแต่งหน้าเนี่ยได้ติดทนนะคะยาวนานตลอด 24 ชั่วโมงแน่นอนค่ะแล้วก็ทำให้ผิวหน้าของคุณเนี่ยแลดูขาวกระจ่างใสนะคะเป็นธรรมชาติอีกด้วยไม่ต้องกลัวเลยหลายคนบอกว่าเอ๊ะทาไปแล้วหน้าจะออกเทาหรือเปล่าตัวนี้ไม่เทาแน่นอนค่ะนะคะก็ฝากไว้ด้วยค่ะกับอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะจากนะคะ BBCare นะคะผ่านการรับรองจากมาตรฐานนะคะได้กับ BB Clinic มาแล้วด้วยนะคะใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อกันดูได้เลยนะคะวันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้ค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย